ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะกับช่องของเราเองนะคะ พบกับ Bouk พรมแสงรีวิวอีกครั้งนึงนะคะ ไม่ได้รีวิวนานนานมากเลยค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวอีกครั้งนึงนะคะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมา รีวิว ขนมสมัยเด็กๆ ตอนเด็กที่เรากินกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนคงจำ ขนมสมัยเด็กได้นะคะ สมัย ที่เราเป็นเด็กนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งนึงนะคะ กับขนมที่เราจะมารีวิวก็คือ ขนมสมัยวัยเรียน สมัยเด็กนะคะ ก็มีทั้งหมด2อันด้วยกันนะคะ ขนมสมัยโบราณ หรือว่าสมัยตอนที่เราเด็กๆนะคะ ที่เราเด็กตัวสัก 5-6 ขวบอะไรแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเป็น2อันนี้นะคะ ที่เราจะมารีวิวนะคะ เรามาดูอันแรกกันดีกว่าค่ะ ก็คือ ถั่วลันเตากรอบสกัดนั่นเองนี่ ถั่วลันเตากรอบสกัดนะคะนี่ค่ะ สมัยตอนเด็กที่เรากินนะคะ เป็น ซองแบบนี้นะคะซองละ1 บาทนั่นเอง แล้ววันนี้ ขนมในวัยเด็กก็กลับมาอีกครั้งนึงนะคะ เป็นถั่วสกัดนะคะถั่วลันเตาอบกรอบนะคะนี่ซองละ1 บาทเหมือนเดิมนะคะ นี่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เราก็เลย ซื้อมานะคะประมาณนี้นะคะนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขนมสมัยวัยเรียนนะคะสมัยวัยเด็กค่ะ ถั่วลันเตากรอบ ถุงละ1 บาทนะคะก็ยังมีอยู่เลยนะคะนี่ เราเพิ่งไปพบเจอมาค่ะเราก็เลยซื้อมานะคะนี่ค่ะเยอะแยะมากมายเลย เป็นขนม เป็นถั่วลันเตาอบกรอบค่ะ สมัยตอนเด็กสมัยวัยเรียนอะไรแบบนี้ค่ะนี่ ถั่วลันเตาสกัดนะคะ นี่ ก็จะมีส่วนผสมก็คือถั่วลันเตาน้ำมันปาล์มไอโอดีนแล้วก็เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนนะคะสกัดนั่นเองเป็นถั่วลันเตานี่เองนี่ เป็นถั่วลันเตาสมัยก่อนค่ะนี่ สมัยเด็กนะคะห่างหายไปนานแล้วค่ะ เราก็เลยซื้อมารีวิวซะเลยนะคะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ค่ะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะเรา ซื้อเองกินเองนะคะ แต่ถ้าจะมีสปอนเซอร์ก็ได้เลยนะคะ มีสปอนเซอร์สนับสนุนเราก็ได้นะคะ พวก จะให้เรารีวิวพวกขนมสมัยก่อนหรือว่าสมัยเด็กๆก็ได้นะคะ แล้วก็เลยมารีวิว ถั่วลันเตาอบกรอบค่ะสกั๊ดนี่เองนี่ เยอะแยะมากมายนะคะ ต่อไป ขนมสมัยวัยเรียนและชิ้นที่2ก็คือนี่ค่ะ หมากฝรั่งนั่นเองนี่เป็นหมากฝรั่ง สมัยตอนเด็กที่เราเคยกินนะคะนี่ค่ะก็ประมาณนี้นะเป็นแผงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่นี่ค่ะนี่เป็นแผงแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นแผงเป็นชิ้นละ1 บาทนะคะ ที่ ลอตเต้ บับอัพ บับเบิลกัมนะคะนี่ก็มีทั้งหมด3รสชาติด้วยกันนะคะเป็นแผงแบบนี้นะคะตอนสมัยเด็กๆที่เราเคยกินนะคะ ก็จะมีรสองุ่น รสส้มแล้วก็รสสตรอเบอรี่นะคะนี่ค่ะก็คือขนมในวัยเด็กนะคะ จะเป็นหมากฝรั่ง บับอัพนะคะนี่สมัยก่อนมากเลยเป็นแผงแบบนี้นะคะนี่ มีทั้งหมด3รสชาติด้วยกันนะคะก็จะมีรสชาติ องุ่นส้มแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ฝรั่งค่ะหมากฝรั่งเป็นแผงแบบนี้ค่ะ สมัยเด็กๆที่เรากินกันนะคะก็คือเป็นหมากฝรั่งรสสตรอเบอรี่รสส้มแล้วก็รสองุ่นนั่นเองนี่เป็นแผงยาวๆแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ชิ้นละ1 บาทเหมือนเดิมนะนี่ ชิ้นละ1 บาทเหมือนเดิมนะคะมี3รสชาติด้วยกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะนี่ เป็นแผงแบบนี้เลยนะคะ ก็มี3รสชาติมีรสสตรอเบอรี่ รสส้มแล้วก็รสองุ่นนะคะเป็นหมากฝรั่งนั่นเองนี่ สมัยเด็กเคยกินหรือเปล่าคะ ถ้าคนชอบกิน หรือว่าชอบซื้อหมากฝรั่งแบบ สมัยตอนเด็กนะคะคนที่เคยกินกด1หรือว่าคนที่ไม่เคยกินกด2นะคะนี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้3รสชาติเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติเหมือนเดิมหรือเปล่ามาชิมขนมอันนี้ก่อนกันค่ะถั่วลันเตา กรอบสกัดนะคะมาชิมกันก่อนเลยว่ารสชาติเป็นแบบไหนคะเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะก็ออกมาประมาณนี้นะคะเป็นถั่วลันเตาแบบนี้นะ เป็นถั่วลันเตาอบกรอบนะคะเราลองมาชิมกันดีกว่าค่ะว่ากรอบเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ1 2 3ก็ยังกรอบเหมือนเดิมนะคะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเป็นถั่วลันเตานะคะ สมัยตอนเด็กที่เราเคยกินค่ะใครเคยกิน ถั่วลันเตาอบกรอบสกัดบ้างนะคะ ถ้าใครเคยกินก็กด1นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกินก็กด2นะคะ สมัยตอนเด็กๆเราชอบกินมากๆเลยค่ะนี่ แต่จริงมันมีรสหวานด้วยนะคะแต่เราหาไม่เจอเราก็เลย เอามาแบบธรรมดาธรรมดานะคะถั่วลันเตาแบบนี้นะ ก็ยังกรอบเหมือนเดิมนะคะ กินถั่วลันเตากรอกปากแบบนี้ค่ะ กรอกปากแบบนี้ค่ะแบบ กรอบแล้วก็กินมันจะเพลินมากเลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะที่เราซื้อมานะคะ เราชอบมากนะคะเพราะว่ามันอร่อยมากนะคะ รสชาติถั่วลันเตาก็ยังกรอบเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะดูค่ะ ยังกรอบเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ ถั่วลันเตาสกัด ต่อไปเรามากิน หมากฝรั่ง กันดีกว่านะคะ3รสชาตินะคะ รสองุ่นรสส้มแล้วก็รสสตรอเบอรี่นะคะ งั้นเรามาแกะรส ส้มก่อนกันนะคะ บักอัพหมากฝรั่งกลิ่นส้มนะคะนี่ เป่าลูกโป่งได้นะคะแต่เราเป่าไม่เป็นนะ เราเป่าลูกโป่งไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เลยมาชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นแบบไหนคะ รสส้มนะคะ แผ่นใหญ่เต็มซองเลยค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะเมื่อกี้ขาด นี่ กลิ่นส้มนะคะรสส้มชิมกันก่อนเลย ก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เป็นหมากฝรั่งจริงๆเป่าได้นะคะแต่เราเป่าไม่ได้ รสชาติก็ออกหวานๆ แล้วก็ได้กลิ่นส้มนะคะ เป็นหมากฝรั่งเอง เป็นแผงแบบนี้เลยนะ ใครเป่าลูกโป่งเป็นบ้างก็ พิมพ์1นะคะถ้าใครเป่าลูกโป่งไม่เป็นก็พิมพ์2ค่ะ ส่วนเราพิมพ์2เราเป่าไม่เป็นนะคะ เป็นแผงแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไปรสองุ่นกัน รสองุ่นนะคะ รสองุ่นค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะอันนี้สวยมากค่ะแกะสวยมากเลยรสองุ่นนะคะรสองุ่นกันกว่าค่ะ ก็ออกหวานๆแล้วก็กลิ่นองุ่น เหมือนกับ รสส้มนะคะคล้ายๆกันหน้าเป็นหมากฝรั่งแบบนี้ ก็ออกหวานๆนวลๆค่ะ แบบหวานๆแล้วก็กลิ่นองุ่นรสองุ่นแบบนี้ค่ะ เป่าไม่ เป่าลูกโป่งได้ค่ะแต่ถ้าเป่าไม่เป็น ก็ออกรสชาติหวานๆแล้วก็ได้กลิ่น ขององุ่นนะคะ ต่อไปรสสตรอเบอรี่แล้วกัน รสสตรอเบอรี่นะคะนี่ ต่อไปรสสตรอเบอรี่นะคะ ชิมเลยสตรอเบอรี่ก็ออกมาหวานๆเหมือนกันค่ะหมากฝรั่งหวานทุกชิ้นนะคะก็จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่ต่างกันนะคะ อันนี้ก็จะออก หวานๆเปรี้ยวๆหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ไม่ว่ารส ที่หนึ่งรสที่หนึ่งรสที่สองรสที่สามก็รสชาติเหมือนกันนะคะเพราะมันเป็นหมากฝรั่งนะคะก็จะออกหวานๆแล้วก็กลิ่นผลไม้ต่างกันนะคะก็จะมีกลิ่นส้มกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นองุ่นนะคะ รสชาติหวานเหมือนกันนะคะแต่ก็จะมี กลิ่นของผลไม้นะคะก็จะมีองุ่นส้มแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ตรงนั้นก็หวานเหมือนกันค่ะ เป็นแผงแบบนี้นะคะใครเป่าได้ก็กดหนึ่งนะคะถ้าใครเป่าลูกโป่งไม่ได้ก็กดสองเหมือนเรานะคะ และนี่คือการรีวิวขนมสมัยเด็กสมัย โบราณนะคะสมัยก่อนนะคะที่เราเคยกินนะคะก็จะมีถั่วลันเตาอบกรอบสกัดกับหมากฝรั่ง บับอัพสตรอเบอรี่กลิ่นส้มแล้วก็กลิ่นองุ่นนะคะ ขนมสมัยวัยเด็กนะคะ ถ้าใครเคยกิน ขนมสองอันนี้หรือว่าหมากฝรั่งกับถั่วลันเตา สมัยตอนเด็กๆที่เราเคยกินนะคะก็กดหนึ่งนะคะถ้าใครยังไม่เคยกินก็กดสองนะคะ หมดสองนะคะ ขนมสมัยวัยเด็กนะคะ และนี่คือการรีวิวทั้งหมดของเรานะคะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกับช่องเรา จะได้ไม่พลาดคลิปดีช่องเราในวันนี้นะคะ และนี่คือการรีวิว ขนมสมัยเด็กนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่กับ ช่อง Bouk พรมแสงรีวิวนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ